ผ่านไปสามมือ
ทางนี้
ผ่านไปสามมือแฮ่
แฮะ <laughs>
ผ่านไปสามชั่วโมง ก็ยังกวนอยู่ ยังทันแล้ว
บ่แล้ว
ดูกันไหม กวนคนได้ตีนกวนลิง ได้มะกล้วย กวนมะม่วง
ได้กินวะ
กินหวาน
<laughs> มั่วแล้วมั่วเลย
บาเลยบาเลย กราบสบายดีสุขุสุคน มื้อนี้บ่ได้อยู่ไร่อยู่นาบ่ได้อยู่หออยู่ห้อง แต่ อยู่ห้องอยู่เฮือนคือเก่า มื้อนี้เราจะมาเฮ็ดหมากม่วงกวน เฮ็ดหมากม่วงกวนสไตล์เฮามันสิเป็นจังได ไปเบิ่งนำกันเลย วันนี้เราก็สิมา บีบ ในมันออกจากนี่แล้วว่ากวนเอาทางในมันหั่น ก่อนอื่นเราต้องล้างมะม่วงล้างมะม่วงแล้วแล้วก็เราก็สิมาเห็นให้มันสะอาดเฮ็ดจังไดก็ได้ให้มันสะอาดนะ
Okay.
นี่คือ มะม่วงที่เราบีบไปแล้วจนเต็มไปแล้ว พอเสร็จนี้แล้วเราก็สิ มากวน เพื่อให้มันเหนียว บีบในมันออก บีบในมันออกจังซี่ บีบออกไปเรื่อยๆแล้วเราก็สิเอานี่มาขูดเอานวลมันออก นี่แบบนี้ ขูดขูดขูด พอแล้วครับ นี่เราเอาบ่วงกรีดกรีดให้มันออกง่ายแล้วก็บีบ แบบนี้แบบนี้ เฮ็ดไปเรื่อยๆมันหลาย พอมันหลายแล้วเราก็จับในมันมาขูดขูด ขูดเอานวลมันออก เบิ่งไปนำกันเด้อท่านผู้ชม นี่นี่ขูดขูดให้มันออก ให้ออกมืดๆ ขูดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
นัวขี้มือ
แซ่บหลายแซ่บหลาย นี่คือวิถีชีวิตบ้านเฮา
<laughs>
มื้อนี้บ่ได้อยู่ไร่อยู่นาบ่ได้อยู่ไร่อยู่ห้อง แต่อยู่เรือนอยู่ซานคือเก่าพี่น้อง แล้วบัดนี้เราก็ปอกแล้วเราก็เอามาใส่หม้อแล้วก็สิเอามากวน กวนจนมันแห้งมันบก เราก็ต้องกวนแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันเหนียวพู้นแหละ นี่คือวิธีกวนหมากม่วง คันเฮ็ดมะม่วงแผ่นเราก็สิเฮ็ดเป็นน้ำแต่ว่าอันนี้เราเฮ็ดมะม่วงกวนเราต้องกวนเหนียวๆกวนให้มันเหนียวๆแบบนี้กวนไปเรื่อยๆหมดมื้อหมดเว็น นี่คือคนกวนหมากม่วง สบายดีกล้องนะ
สบายดี
กวนกวน จักชั่วโมงก่อนวะ
ไปเรื่อยๆจะมันบก
เดี๋ยว ก่อนโดนแล้วปะนี่
เริ่มเติม
จนหนายัง
ไม่ได้สติ
หากกวนไปเรื่อยๆ กวนไปเรื่อยๆ จนมันเหนียว กวนกวน
สีมัน โยโยโย่ ว้าว
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามหน่อยเด้อพี่น้อง ผ่านไปสามมือ
ทางนี้
ผ่านไปสามมือ
แฮะ <laughs>
ผ่านไปสามชั่วโมง ก็ยังกวนอยู่ สำคัญแล้ว
บ่แล้ว
กวนกันไหม
โอ้ ไปสิบกไปเอง
กวนกวนกวน
กวนกวน คนก็
ผู้ใดคิดว่ากวนมะม่วงมันง่ายมันไม่ได้ง่ายคือที่คิดเด้อพี่น้อง
คนกวนก็กวนตีนเลยนะ
<laughs>
กวนตีน
กวนคนได้ตีน กวนลิง ได้มะกล้วย กวนมะม่วง
ได้กินวะ
ได้กินหวาน ตุ้ย
มั่วแล้วมั่วเลย
บาเลยบาเลย พอเราเฮ็ดตอนนั้นแล้วเราก็สิเอามาตากพอมันเหนียวแล้วอ่ะอธิบายไปดู
ตาก ตากแล้วเราก็กิน
<laughs> เอาวิธีตากจั่งใดเฮ็ดจั่งใด
ตักใส่แล้วก็
เฮ็ดบางๆเนาะ
บางๆ
อ๋อ
คันบ่บางมันก็บ่แห้ง
โอเค
นี่เฮ็ดว่าสิไป
อืม
หัวหัวได้เลยนี่ใหญ่เลย
ความใหญ่ของใบตองกุ้งบ้านเรา
ใบตองกุ้ง
ใบตองกรุงกรุงกรุงวิธีตากเฮ็ดเนียบเงียบเออลูบลูบให้มันบางๆเพื่อมันสิได้แห้ง
แห้งแล้วก็หอมพร้อม
คือหยังคือหยัง
ฮะ
มันจะคือหยัง
คือขี้ <laughs> ขี้
หน้าตาอาจสิบ่ดี ถ้าได้กินทีรับรองจะติดใจ
แต่ความ
ถุยหมากม่วง กวนหมากม่วงก็เปรียบเหมือนคน หน้าตาอาจจะบ่ดี ถ้าได้กินทีรับรองจะติดใจ
โอ้
ทาทาทาไปเรื่อยๆเนี่ยมันพอมันกะว่ามันบางแล้วมันเต็มนะก็พอกะว่าเอาให้แห้งว่ายังไงเอาให้แห้งอะไรภาษาบ้านเราแล้วว่ายาวยืดได้กะให้มันแห้งแล้วเราก็พอคือตัวนี้เต็มแล้วเราก็สิตากตัวใหม่แล้วเราก็สิไปตากแดดหรือว่าตากลมพอมันแห้งเราก็พับพับพับมาแล้วก็กินไปกินให้เบิ่งได้พี่น้องนี่แหละนี่แหละอืมกวนน้ำเมืองอาจจะมาชิมแต่ที่เห็นไหมว่าท่านได้ชิมจะมาชิมเบิ่งนี่แหละ ยังออกรสชาติส้มๆหวานๆก็ถือว่าโอเคผ่านผ่าน อืมยังฮ้อน กินลาบแล้วยังฮ้อน เออมื้อนี้เขาก็ตากแล้วแล้ว ก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เพราะว่า เขาก็ตากไปแล้ว บ่ได้เบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ได้พี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไป มื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี